สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย วันนี้มิ้งรวมฮีโร่โอลิมปิกที่เคยโดดเด่นเป็นที่พูดถึงกันเยอะ แต่จะมีใครบ้าง เดี๋ยวจะมาบอกหลังข่าวเด็ดช่วงแรกค่ะ
เมื่อบ่ายวานนี้พี่เบิร์ด ธงไชยนำทีมศิลปินแกรมมี่ไปร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ศาลาร้อยปีโรงพยาบาลศิริราช โดยงานนี้พี่เบิร์ดเผยว่ารู้สึกภูมิใจเป็นที่สุดที่ได้ขับร้องเพลงเฉลิมพระเกียรติสายใยแผ่นดิน เนื่องในวโรกาสปีมหามงคล ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ
คำว่าสายใยแผ่นดินก็คือความโยงใยของความรักที่พระองค์ท่านให้กับคนไทยทุกๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเหนือทางใต้ทางออกทางตกนะครับ คือทุกๆพื้นที่บนพื้นแผ่นดินไทย พระองค์ท่านเสด็จถึงความรักของพระองค์ท่านเสด็จไปถึงครับ ร้องแทนคนไทยทุกๆคนถวายพระพรพระองค์ท่านนะครับ ว่าพระองค์ท่าน หยิบเอาความยากจนต่างๆ ของทั้งแผ่นดินมาเป็นอาชีพให้อาชีพเสริมให้พวกให้พวกเราไม่ว่าจะอยู่ตรงไกลแค่ไหนก็มีอาชีพแล้วก็มีอาชีพเสริมอยู่ดีกินดีได้นะครับ
สวยเด้งเจอจรัสไม่แพ้แสงวูบวาบของเพชรเลยล่ะค่ะ เมื่อสาวขวัญอุษามณีมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรในงานเพชรพราว ที่ทาง เจ เอส แอล ร่วมกับ Cosworth จะทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ Royal Queen Cut Diamond เปิดตัวเพชร แปดสิบ เหลี่ยมครั้งแรกของโลก มูลค่าสูงถึง ห้าร้อย ล้านบาท ส่วนเรื่องหัวใจของสาวขวัญก็ชุ่มฉ่ำดังสายฝน เพราะมีหนุ่มนอกวงการมาคอยดูแลหัวใจอยู่ค่ะ
หนูมีพี่คนที่ที่ที่หนูคุยด้วยแล้วหนูก็รู้สึกดีอะค่ะโอเค
อืมห่างกันกี่ปีคะเนี่ย
หกเจ็ดปีค่ะ
อืมแปลว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ
ผู้ใหญ่ค่ะแต่ก็ไม่ได้แก่ <laughs> ทุกวันนี้หนูว่าหนูก็แบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หนูก็ happy กับชีวิตหนูอะค่ะ
อือฮึค่ะ
อืม
ด้านสาวปุ๊กลุกที่มาร่วมเดินแบบในงานนี้ด้วยก็ยืนยันว่าไม่ได้เล่าเรื่องราวระหว่างตัวเองกับแตงโมให้ทีมงานนำเอาไปเขียนบทสำหรับ เอ็ม วี เพลงทนไม่พอรอไม่ไหวที่กำลังเป็นประเด็นร้อน
ก็จริงๆ หนูยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถสืบได้จากทีมงานนะนะคะว่าหนูรับถ่าย เอ็ม วี เพลงนี้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยหนูถึงจะมารู้สคริปต์ทีหลัง ซึ่งเราไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วเราถึงรับ และหนูก็ไม่มีส่วนรู้เห็นเลยเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องของมิวสิกวิดีโอไม่มีเลยแม้แต่น้อยค่ะในส่วนอื่นๆ
อืม
หนูก็เชื่อว่ามันเป็นส่วนของโปรดิวเซอร์ที่จะเลือกตัดต่อตรงไหนออกมา
อินสตาแกรม
อ่าฮะค่ะ
มีข่าวว่าเราโดนพิงกี้กับแตงโม
อ๋อ คือได้ยินมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงค่ะ
อืม
คิดว่ามันน่าจะเป็นแค่แบบ กระแสอะไรอย่างงี้มากกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดอะค่ะ
ส่วนข่าวที่ว่านักร้องสาวลูกทุ่งสาวใบเตยไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดตรังโดยพูดบนเวทีว่าตัวเองเป็นแฟนหนุ่มวีรภาพพร้อมยังพูดพาดพิงถึงปุ๊กลุกว่าคนละชั้นกันซึ่งปุ๊กลุกเองก็พอจะทราบข่าวนี้ค่ะ
บอกตรงว่าไม่เลยค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ใครจะมาว่าหนูแล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมา แล้วเราต้องมานั่งเสียใจหนูว่ามันมันไม่แฟร์สำหรับคนที่อยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นหนูขออยู่เฉยๆดีกว่าแล้วก็ไม่ขอรู้สึกอะไร
หลังหนุ่มอาร์ตสารภาพบาปกับสาวน้ำฝนว่าแอบนอกใจไปขอขึ้นคอนโดสาวนางหนึ่งจนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่สั่นคลอนล่าสุดฝ่ายคู่กรณีก็โพสต์ในอินสตาแกรมแสดงความไม่พอใจที่หนุ่มอาร์ตให้ข่าวว่าไม่มีอะไรแค่แชทคุยกันเท่านั้นแถมอ้างว่าเคยนั่งรถของหนุ่มอาร์ตมาแล้วเมื่อบ่ายวานนี้ทั้งอาร์ตและน้ำฝนได้มาร่วมงานแถลงข่าวการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม แต่ยังไม่ทันจบงานทั้งคู่ก็ชิ่งหนีสื่อหายไปคนละทิศละทางสงสัยไม่อยากตอบคำถามที่ว่าคู่กรณีนั้นด้านเป็นสาวประเภทสองหรือเปล่านะ วันก่อนว่าที่คุณพ่อจินและว่าที่คุณแม่หนิงที่ตั้งท้องได้เกือบห้าเดือนได้ควงกันมาร่วมยินดีในงานแต่งของผู้จัดละครจ่ายศศินีซึ่งทั้งคู่เผยกับดาวกระจายว่ากำลังรอลุ้นเพศของลูกกันอยู่ค่ะโดยหนุ่มจินนั้นอยากจะได้ลูกสาว
อยากได้ผู้หญิงครับ พูดมาตลอดก็ก็บอกมาตลอดว่าอยากได้ผู้หญิงไม่รู้ ใช่ใช่ใช่
ก็เนี่ยยังคุยกันถึงเรื่องความฝันอยู่เลยเพราะเมื่อคืนฝันตัวเองฝันว่าแบบอยู่มีเด็กผู้ชายวิ่งมากอดเราถามผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าก็อาจจะได้ลูกผู้ชายมั้งเพราะเด็กผู้ชายวิ่งมากอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมรักคำสิงห์คว้าเหรียญทองจากมวยสากลสมัครเล่นในโอลิมปิกที่แอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ